สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างเรื่องบ้านนะครับ แต่เราจะไม่ได้มองแค่เป็นสิ่งก่อสร้างนะฮะ เราจะมาเจาะลึกกัน โดยอิงจากงานของรศ.ดร.Phitak Siriwong ที่ท่านศึกษาความหมายที่ซับซ้อนมากๆของคำว่าบ้าน ทั้งในมิติวัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจ แล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยครับ มาลองสำรวจแก่นของมันกัน
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเวลาเราพูดถึงบ้านเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงแค่ตัวอาคาร แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เป็นทั้งพื้นที่ทางใจ เป็นศูนย์รวมความสัมพันธ์ เป็นที่เก็บความทรงจำ แล้วก็ สืบทอดวัฒนธรรมด้วย
ครับ ปกติพอนึกถึงบ้านก็นึกถึงความอบอุ่น ความปลอดภัยอะไรแบบนั้น แต่งานของดร.พิทักษ์ชี้ว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ อาจจะส่งผลต่อชีวิตเรามากกว่าที่คิดด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ คือบ้านไม่ใช่แค่โครงสร้างทางกายภาพอย่างเดียว แต่เป็นพื้นที่ที่สะท้อนความรู้สึกความผูกพัน มันเป็นศูนย์กลางของความสัมพันธ์ในครอบครัวในชุมชน เป็นเหมือนบันทึกทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วมิติที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับที่งานวิจัยพูดถึง
ก็มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างทางกายภาพก็คือเรื่องความปลอดภัย ความมั่นคงที่เราคุ้นเคยกัน แต่ก็มีมิติทางจิตวิญญาณ คือเป็นที่พักใจ เป็นแหล่งพลังงานให้เรา แล้วก็มิติสังคมที่เป็นศูนย์รวมครอบครัวชุมชน และสุดท้ายคือมิติทางวัฒนธรรมที่สะท้อนค่านิยม ความเชื่อต่างๆ ค่ะ
เหมือนบ้านไม่ใช่ฉากหลัง แต่เป็นเวทีหลักของชีวิตเราเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นเวทีที่เราแสดงบทบาทต่างๆ แล้วก็สร้างความหมายให้ชีวิตกันบนเวทีนี้แหละค่ะ
ถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ เวทีนี้ก็คงเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆสนะครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเลย ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่อาจจะอยู่ในถ้ำเพื่อความปลอดภัย พอสังคมซับซ้อนขึ้น ก็มีบ้านเรือนอย่างบ้านทรงไทยในสมัยก่อน ที่ยกพื้นสูง โปร่ง มีชานบ้านเชื่อมเรือนต่าง
อ๋อ ที่สะท้อนเรื่องครอบครัวขยาย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วพอมาถึงยุคอุตสาหกรรม รูปแบบบ้านก็เปลี่ยนไปอีก เพื่อรองรับคนที่ย้ายถิ่นเข้ามาทำงานในเมือง
ครับ จนมาถึงปัจจุบันที่เราเริ่มพูดถึง Smart Home อะไรแบบนี้
ค่ะ บ้านอัจฉริยะที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ควบคุมระบบต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนภาพใหญ่ของการพัฒนาสังคมแล้วก็เทคโนโลยีเลยค่ะ
เรื่องสถาปัตยกรรมนี่ก็น่าสนใจนะครับ อย่างเรือนไทยเมื่อกี้ หรือบ้านญี่ปุ่นที่ดูเรียบง่าย สงบ เน้นส่วนรวม
ค่ะ หรือบ้านตะวันตกสมัยใหม่ที่อาจจะเน้นเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน เทคโนโลยี
ครับ ทั้งหมดก็คือการตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุคนั้นๆของเขาเนาะ
และที่สำคัญคือ บ้านยังเป็นพื้นที่ที่เราแสดงออกถึงตัวตนหรืออัตลักษณ์ของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องการตกแต่งภายนอกนะ แต่ปัจจัยอย่างเพศ เชื้อชาติ หรือสถานะทางสังคมเนี่ย ก็มีผลมากๆต่อประสบการณ์การมีบ้านของแต่ละคน
อ๋อ หมายความว่าประสบการณ์เรื่องบ้านของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ งานวิจัยก็ตั้งคำถามชวนคิดว่าคำว่าบ้านของคนที่อยู่ในเมืองสะดวกสบาย กับคนที่อยู่ชายขอบ หรือคนที่ต้องพลัดถิ่นเนี่ย มันคือสิ่งเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า ประสบการณ์มันต่างกันมากค่ะ
ประเด็นเรื่องความแตกต่างหลากหลายนี้น่าสนใจมากครับ มันพาเราไปนึกถึงแนวคิดการออกแบบเฉพาะกลุ่มด้วย อย่างที่พักสำหรับผู้สูงวัย หรือ Aging in Place
ค่ะ การปรับบ้านให้ผู้สูงวัยอยู่ได้อย่างมีความสุขปลอดภัยในบ้านเดิม ไม่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
หรือบ้านหลายรุ่นที่เรียกว่า intergenerational living ที่คนหลาย ๆ วัยอยู่ด้วยกันในบ้านเดียว
ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะในสังคมสูงวัย
ครับ แล้วถ้ามองภาพกว้างออกไปอีก เรื่องบ้านมันก็ต้องผูกกับเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องความสามารถในการซื้อบ้าน หรือการเข้าถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่มาก นโยบายของรัฐ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ พวกเนี้ยมีผลโดยตรงเลย
รวมถึงเรื่องโลกาภิวัตน์ด้วย ที่ทำให้เกิดบ้านของผู้ย้ายถิ่น ที่อาจจะมีการผสมผสานวัฒนธรรมเดิม กับวัฒนธรรมใหม่ในที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
แม้แต่พื้นที่เล็กๆ ในบ้านอย่างห้องครัวเอง งานวิจัยก็ชี้ว่ามันมีความหมายมากกว่าแค่ที่ทำอาหารใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมได้เลยนะ มีการส่งต่อสูตรอาหารจากรุ่นสู่รุ่น มีพิธีกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้น หรือบางทีก็สะท้อนบทบาททางเพศในบ้านโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ครับ รวมไปถึงเรื่องความเชื่อ อย่างหิ้งพระศาลพระภูมิในบ้าน
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การอยู่อาศัยทางกายภาพ
พอคุยกันมาทั้งหมดนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่า บ้านนี่มันเป็นแนวคิดที่ มีชีวิตชีวา เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาจริง ๆ มันขึ้นอยู่กับบริบทสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ แล้วก็สะท้อนตัวตนความเชื่อ ค่านิยมส่วนบุคคลได้ลึกซึ้งมาก
ค่ะ มันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างจริง ๆ แต่เป็นส่วนสำคัญของความเป็นมนุษย์เราเลย
ๆ ครับ แล้วถ้ามองไปในอนาคตล่ะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นค่ะ อย่างบ้านอัจฉริยะหรือ Smart Home ที่เราคุยกันไป แล้วก็เรื่องความยั่งยืนการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือ Sustainable Living ก็น่าจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆ
การเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลอย่าง Metaverse หรือการทำงานจากบ้านมากขึ้น
นี้มันก็กำลังท้าทายความหมายเดิมๆของบ้านที่เราคุ้นเคยกันอยู่ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือในยุคที่การเชื่อมต่อทางดิจิตอลมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ความต้องการพื้นฐานของเราที่มีต่อบ้านในเชิงกายภาพเนี่ย ที่มันจับต้องได้ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย มันจะเปลี่ยนรูปไปไหม หรือว่าแก่นแท้ของมันจะยังคงเหมือนเดิม อันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ที่เราอาจจะต้องคอยดูกันต่อไป